วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map Anime Champion อะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ได้ไงเมื่อกี้พูดไปแล้ว ใน map เนี้ยมันจะเป็น map ที่รวมเหล่าอนิเมะตัวการ์ตูนต่างๆดังๆเลยนะครับมาไว้ด้วยกัน ก็จะมีพวกดราก้อนบอลวันพีซสองอย่างนี้ อันนี้คือที่ผมรู้เพราะว่าผมเพิ่งไปมาแค่2โลกนี้นะครับ แต่ว่าผมสนใจอย่างหนึ่งก็คือข้างหลังเราครับ นี่ มันมีอันนี้ โงกุล 0.05 อยากได้ไหมครับ ผมอยากได้ไง แล้วก็ผมไปฟาร์มเงินมาเรียบร้อยแล้ว 104,000 บาท มาดูกันว่าวันนี้ผมจะเปิดได้ไหมครับ มา เรามาเริ่มกันดีกว่า เปิดเรื่อยๆนะ แล้วก็ถ้าเปิดไปเนี่ย ช่องเก็บของเราจะเต็มนะครับ เดี๋ยวเราต้องคอยลบด้วย แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะลบยังไงให้หมดอะ บางอันมันล็อกอะ คือทำยังไงได้บ้างอะ ถ้าคลิปเนี้ยมันล็อกทั้งเต็มสล็อตอะ เราก็จะจบแค่นั้นนะครับ มันทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่ว่าถ้าขายได้ก็เดี๋ยวไปต่อ ถ้าไม่ได้ก็นั่นแหละ ดูแค่นี้แหละ ก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับ เปิดไปเรื่อยๆชิวๆ จะได้ไหมเนี่ย ดูน่าจะยากนะเนี่ย 0.05 หรือมันไม่มีคนเปิดได้วะ หรือต้องเป็นคนที่โชคดีแบบโชคสักล้านหนึ่งไหม เพราะมันเรทแค่ 0.05% นะครับ มันน้อยมากเลยนะ แบบโคตรน้อยอะ เฮ้ย หรือว่าเราจะไม่ได้วะ อันนี้ผมไม่ได้กลัวเรื่องได้ไม่ได้นะ ผมกลัวช่องเก็บของจะเต็ม เดี๋ยวก็จะเต็มอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราต้องคอยเคลียร์ด้วยนะครับ แต่ว่าเปิดไปเรื่อยๆ แต่ถ้าคลิปนี้เปิดได้ก็ถือว่าโชคล้านหนึ่ง การันตีไปเลย โอ้ ได้พิกโกโลเลเวล 4 มา เอาจริงๆนะ แค่พิกโกโลเนี่ยมันก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ เฮ้ย ดูทีมคนนี้ดิทุกคน อุ๊ย มีทั้งบีดทั้งอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มีคิรัวด้วย ทั้งบีดเทพมรณะ Hunter X Hunter แล้วก็มีอันนี้คืออะไรนะครับ ไอ้เชนซอแมน อุ้ย มีเยอะเหมือนกันนะ น้องๆ คนไทยมีใครที่ยังไม่ได้เล่นแบบนี้ไหมอ่ะ เฮ้ย มาเล่นกันได้นะ น่าจะสนุกนะน่ะ ดูดิ ทีมเขามีเต็มเลย เนี่ย ผมลงคลิปนี้ไปอ่ะ มาเล่นกันเต็ม จะเต็มหรือเปล่าวะ คนดูก็ยังไม่มีเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร เราจะไม่น้อยใจตัวเอง แต่เราจะสู้ๆ ให้กำลังใจตัวเองไป สุดท้ายแล้วเราก็ต้องอยู่กับตัวเองให้ได้ อยากได้เหมือนเขามั่งอะมันเท่อะ อะไรที่เป็นความเท่ความฮอต ผมเอาหมด นะครับผมชื่อ go to gt34 นะในเกมถ้าใครสนใจก็ แอดเป็นเพื่อนได้นะถ้าเราเจอกันอะ ไม่ต้องคิดว่าผมจะยิงได้เลยนะครับ อยากแบบ feel แบบเอ้ยพี่ go to 34อะไรเงี้ย <laughs> เอ้ย เปิดมาตั้งนานแล้วทำไมยังไม่ได้อีกเนี่ย เดี๋ยวเคลียร์ช่องแป๊บนึง เซลล์เฮ้ยได้16เองเหรอ ทำไมถึงไม่ได้แล้วอะ มันมีอะไรอะ มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าทำไมขายไม่ได้ ทำไมบางอันมันล็อก อ๋อผมนี่ไง เราทำได้แล้ว วิ ไม่เป็นไร ถือว่าเราเอ้ยอันนี้คืออะไรฟิลอะไรคือฟิว ฟิวชั่นใช่ไหม อ๋อโอ้ยเพิ่งรู้มันฟิวชั่นกันได้ เป็นไงระหว่างเล่นไปเราก็ได้รับความรู้ใหม่ๆนะครับ รู้ไปพร้อมคนดูเลยเมื่อกี้รู้แบบสดๆร้อนๆเลยนะ มันฟิวชั่นกันได้นะครับ มาเดี๋ยวเราเปิดให้มันเต็ม50ก่อน คุยกับคนดูเพลินๆดีกว่า เผลอๆคลิปเนี้ย1ชั่วโมงก็ยังไม่จบหรอก ยังไม่ครบเลย100,000เนี่ย คนนี้ผมว่า เราไม่ได้หรอก ไอคนที่เขาสุ่มอยู่ข้างๆเราเนี่ย ผมว่าเขาเก็บเงินมาเป็นล้าน10 ล้านอะดูดิ คือเขาจะมาสนใจตรงนี้ทำไมตรงนี้มันเป็นจุดแบบเริ่มต้นของเกมอะ แล้วเขาพาแบบทีมมาเต็มเลยนะ แล้วทีมเขามีแต่ตัวแบบดังๆ แล้วเขามาตรงนี้แสดงว่าเขายังไม่ได้ตรงนี้ ผมรู้ชะตาตัวเองแล้วว่า ถึงจะสุ่มไปแค่ไหนก็น่าจะยากนะครับ ไม่เป็นไรเราก็จะสุ่มไปเรื่อยๆเอาให้มันสัก10,000 20,000กันก็ได้ เอาให้คลิปนี้มีคลิปลงอ่ะ <laughs> เดี๋ยวอัพตัวละครอะไรพวกนี้ไปดีกว่าเนาะอัพขาย นึกว่าจะได้โงกุลง่ายๆแต่พอเห็นทีมข้างๆเนี่ย รู้สึกว่ากำลังใจไปหมดละไม่น่าจะได้ละ ถ้าใครได้เอามาอวดให้ผมเห็นดีว่ามันเท่มากแค่ไหนอะ เอามาให้มัน เอามาอวดกันหน่อยเอามาแอคกันหน่อย เอามาขิงกันหน่อยได้ไหมอยากเห็นขิงแบบขิงหนักๆขิงแรงๆอะ อุ้ย จะได้ไหมนี่ อุ้ยแต่ก็แป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวก็101,000ละ เกมนี้มันน่าจะเน้นไปที่แบบ รวมทีมแล้วก็ไปสู้กับ บอสต่างๆที่มอดเป็นคนกำหนด ผมไม่มั่นใจว่าจะสู้กับคนอื่นได้หรือยัง แต่ถ้าสู้ได้ก็น่าสนใจนะ มันจะยิ่งกว่าเกมมือถือธรรมดาๆเลย อันนี้เป็น Roblox แล้วก็มีตัวละครหลายๆเกมอนิเมะหลายๆเรื่องมารวมกัน แล้วก็ทำเอฟเฟกต์ได้สวยมาก ดูดิ อย่างแค่แบบ สุ่มอันเนี้ยก็ทำได้สวยแล้วนะครับ เราสังเกตดูที่เล่นมาเนี่ย ส่วนมากจะเป็น คนต่างชาติหรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่ว่า ยังไม่เห็นคนไทยเลยนะ ยังไม่เห็นแบบพิมพ์ไทยกันเลย ผมคิดว่าเกมเนี้ย ไทยเด็กไทยอ่ะไม่ค่อยเล่นกันหรอก หรือเปล่าวะ เราคิดไปอย่างนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าเล่นกันก็ มาโชว์ตัวกันหน่อยนะครับ ผมไม่รู้อ่ะ ผมก็พูดตามเท่าที่เห็นนะ อย่าว่ากันนะครับ <laughs> เฮ้ย ได้แต่อะไรเนี่ย ได้แต่สีเทา ได้แต่หยำฉากับพิโกโล เบจิต้านานๆทีออก ไป กดเรื่อยๆ อันนี้ก็ไปเรื่อยๆ ไม่รีบ ไม่เร่ง <laughs> จะได้ไหมเนี่ย ไม่ได้แต่หยำฉานะครับ เดี๋ยวเราหามุมใหม่ดีกว่า เอาเป็นมุมสูงๆไหม เผื่อมา เอามุมนี้ดีกว่าเนาะ เผื่อมา กลางแมปเลยนะ โอ้โห ถ้ามานี่กรี๊ดนะ ถ้ามานี่ ถ้าไม่ได้ยินเสียงผมกรี๊ดนี่คือน็อกไปแล้วนะ อันนี้คือผมคิดว่าต้องมา 100,000ต้องอยู่ เปิดไปเปิดมาก็ง่วง อยากนอน หาวแล้วเนี่ย เอางี้ ตอนเนี้ยทุกคนเล่นแมปไหนกันอยู่แล้วครับ แมปที่แบบว่าเก็บเวลผจญภัยอะ มีใครแนะนำไหม ที่สนุกสนุกเลยนะ แบบ สู้ก็ได้ เก็บเวลเก็บเงินอัพของได้ เอฟเฟกต์สวยๆ เท่ๆ มีสัตว์เลี้ยง ก็ได้ หรือไม่มีก็ได้ แต่ไอที่พูดมาขอมี เฮ้ย อันนี้เบจิต้าอยู่ไหนนะ ผมจะอัพเบจิต้า Fusion select all โอเค แล้วก็ เดี๋ยวขายให้หมด ขาย epic ด้วยเหรอ แป๊บนึงนะครับ ไอ้นี่ออกได้ปะ เอาออก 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 แล้วก็เอาพิโกโลใส่เข้ามาแทน ปึ๊บ เอาออก เอา2คนก่อน แล้วก็ ขาย เดี๋ยวอัพก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง เบอร์ไม่ทัน ไม่ทัน อัพพิโกโล นี่ก็อัพให้หมดเลยดิ โอเค อันนี้เวลเพิ่มไหม เวล4 เวล3 มา ต่อ คุรุลิน ก็นั่นแหละครับ ใครกำลังเล่นเกมไหนอยู่ก็บอกกันมั่ง ผมก็อยากลองหลายๆเกมนะ ไม่ใช่แค่เกมนี้ Roblox เกม Roblox เดี๋ยวนี้มันพัฒนาไปไกลเนาะ แต่ก่อนนี้มันแบบไม่มีถึงขนาดอนิเมะเข้ามาแข่งบอล รถ เหมือนเป็นคอมมูเล็กๆ ไม่มีอะไรเยอะแยะ ถ้าประมาณสัก 2-3 ปีก่อนนะครับ แต่สมัยนี้คือผมเห็นว่ามันเปลี่ยนไปเยอะเลยอะ ปกติไม่เล่นนะ แต่เพื่อนแนะนำมาก็เลยมาดูสรุป ติดใจ เห็นความสนุกของมัน ดูดิ มันยิ่งกว่า Minecraft อีกอะ ผมเป็นเด็กที่เกิดในยุค Minecraft แบบ 10 ปีที่แล้ว ซื้อ ID แท้อะไรอย่างเงี้ย แต่ Roblox นี่เป็นยังไงวะเนี่ย มันมีให้ซื้อของอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิด ต้องเติมเหมือนกันนะ ถ้าอยากได้ของดีๆ มีแพ็กเกจต่างๆนู่นนี่นั่นนะ ถือว่าเปลี่ยนไปเยอะนะครับ Roblox พัฒนาเยอะมาก พัฒนาไปในทางที่ดีอ่ะ คนเก่งมากเลยนะครับที่ทำได้อ่ะ สุดยอด สุดยอด เอ้ย ทำไมไม่ได้โงกุลเลยวะเนี่ย แต่เราไม่ท้อ เราสู้ อื้อหือ แสงมานึกว่าจะได้ ปิ้ง โอ้โห ลูลินอีกแล้ว วันนี้จะได้ไหม คุณดูคิดว่าได้ไหมครับ ผมคิดว่าได้นะ เดี๋ยวถ้าเบื่อๆกันอะช่วงไอ้90,000ถึง10,000หรือ จะจบจะจบไม่ใช่อะไรลิ้นพันเมื่อกี้ จะหมดเนี่ยเดี๋ยว speed คลิปให้ speed รัวๆเลย เพราะผมก็เริ่มอึนๆมึนๆเหมือนกันไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้จะพูดไปเรื่อยๆนะครับเผื่อแบบ พูดไปพูดมามันได้อะไรอย่างงี้ไง โอ้ยพี่ผมเหนื่อยมากเลยครับ <coughs> ใครเบื่อเสียง แบบเสียงหนึ่งเดี๋ยวผมพูดเสียงสองให้
พี่ครับเมื่อไหร่ผมจะได้อีกอันหนึ่งครับ
โอ้โหเสียงแสบ เสียงแสบอะไรเสียงแหบไปละ พูดเยอะเสียงก็แหบนะครับ เมื่อไหร่จะได้เนี่ย
นั่นน่ะสิเมื่อไหร่จะได้ ผมก็อยากให้มันจะได้เร็วๆอ่ะ
ผมก็ไม่รู้แต่คนข้างๆผมใช้เงินเป็นสัก10 ล้านก็ยังไม่ได้เลย
อะไรนะ แล้วแบบนี้ผมจะได้ไหม
พอละพอละไม่พูดละเจ็บคอ <coughs> ต้องหาน้ำกินนะครับเนี่ยเจ็บคอไม่ไหว หยำช้าหยำช้าชิวๆเรื่อยๆติดคำว่าชิวๆมาจากไหนวะเนี่ย มันจะมีใครโชคดีแบบกดไปปุ๊บได้เลยปะผมว่าสัก1 ในล้านอะ ยังไงก็ไม่มีทางที่จะกดไปแล้วได้เลยหรอก เมื่อกี้มันขึ้นอะไรเอ่ย หรือมันต้องเราเหม่อๆไหม เหม่อๆปุ๊บเหม่อสักแป๊บหนึ่งเราก็มากดอีกทีหนึ่งถึงจะได้ ไม่เกี่ยวอะมันอยู่ที่ระบบนะครับ ผมว่า อยู่ที่ระบบแล้วก็ดวง แต่คลิปเนี้ยน่าจะน่าเบื่อสุดๆหรืออาจจะไม่น่าเบื่อ สำหรับคนที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยชอบสุ่มดูคนสุ่ม ลุ้นว่าเฮ้ยนี่มันจะได้ปะวะ ลุ้นอะไรอย่างงี้ไง อัพให้เวจิต้าแป๊บ Fusion Select All เอา damage มา เวล6แล้วไปต่อ ก็ถ้าใครชอบก็ดูเพลินๆไปเรื่อยๆนะครับ แต่ผมเนี่ยไม่ไหวละ ทำไมมันยากขนาดนี้ ทำไมมันไม่ได้เลยอ่ะ ได้แต่เกลือ ได้แต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> เชื่อไหม คุณเชื่อไหม คุณศรัทธาไหม อย่าพูดเรื่องแนวๆนี้เนาะ มันจะน่าเบื่อ เด็กๆดูก็เอ้ยศรัทธาอะไรไม่รู้ไม่ฟัง ไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนเป็นเรื่องเด็กน้อย เด็กเล็ก เด็กน้อยคุยกัน สุขสบาย เมื่อกี้จะพูดชิวๆนะ แต่ไม่อยากพูด อันนี้คือชื่ออะไรอะ อันนี้คือชื่อเรานะครับ Go to GT 34 อันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันที่ 9.2.2 นี่กระเป๋าของผม โอ้ มีอะไรด้วย Movement Token มีหลายอย่างเลย นี่คืออะไร เรายังทำอะไรไม่ได้นี่ใช่ไหม อันนี้ redeem อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจว่ามันทำยังไง ใครรู้ตรงส่วนไหนสำคัญสำคัญก็บอกหน่อยนะครับ แต่ผมก็จะ เอ๊ะ อะไรอ่ะ อ๋อ สุ่มได้2ตัวแล้วเหรอ อุ้ย ดีมาก นี่ดีสุดๆ เบื่อแล้วตัวเดียวเนี่ย เผื่อมันยิ่งเพิ่มโอกาสไง ปกติ สุ่ม1กล่องก็จะไม่ค่อยได้อะไร นานนานทีจะได้แต่ถ้า2เนี่ย มีโอกาสลุ้นนะครับ อุ้ย พิโกโลเวล5 ของดีจัดๆ อยากได้เบจิต้าเวล10อ่ะ จะไปลงดันให้คนดู เดี๋ยวแบบเก็บเงินทำทีม full team นะคลิปต่อไป อันนี้พูดไว้ก่อนเฉยๆวางแผนไว้ก่อนแบบเผื่อมีอะไรให้ทำไง ตอนนี้ไม่มี แต่เป้าหมายก็แค่นั้นแหละครับข้างหน้าเรา ฉันจะได้ไหมเนี่ยวันนี้ ฉันไม่แน่ใจเลยว่าฉันจะได้นะครับ ตอนนี้ฉันเริ่มเครียดแล้วครับ เงินก็ร่อยหรอลงไปทุกที ไม่มีวี่แววของแสงสีทองจากซุปเปอร์ไซย่าเลย ไม่เป็นไรนะพี่ ผมคิดว่ายังไงเราก็ต้องได้ พี่เชื่อไหม ผมเชื่อนะ ผมมีความฝัน ผมฝันว่าของมันเต็มแล้ว ไม่เป็นไร เราสามารถที่จะฟิวชั่นได้ แล้วเราก็จะอัปเกรดอีกครั้งหนึ่ง ฟิวชั่น เวล8แล้ว แล้วเราก็ไปกันต่อ อันนี้เราเปิดมาสักประมาณ ยังไม่ถึง 20,000 ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยอะ เพิ่งสัก 1 ใน 4 ส่วน เพิ่งสัก1/4ของเงินนะครับ เงินมันหาง่าย เกมนี้เงินหาง่ายมาก ทำทีมดีๆไปตีบอสก็ได้แล้ว หลักหมื่นเลยนะ แต่ค่าใช้จ่ายก็จะสูงตามกันไปนะครับ แต่ผมแนะนำว่าก็มาหาเงินมาเปิดตัวอัพตัวด้วยแหละ น่าจะคุ้มสุดแล้วก็มีประโยชน์สุดแล้วนะ อันนี้ความคิดของผม ผมคิดว่าจะเป็นอย่างนี้ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าถูกไหมอะ จะมองด้านเดียวก็ไม่ได้ แต่ตอนนี้มองไปด้านไหนก็เห็นแต่เกลือ มองซ้ายก็เกลือขวาก็เกลือ ทั้งหน้าทั้งหลังบนล่างก็เกลือ อุ้ย นี่ไง อย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่า เนี่ยของดี โอ้โห จะได้ไหมเนี่ยวันนี้ เทนชินฮัง ใช่ปะ ชื่อเทนชินฮังไหม ดราก้อนบอลผมชอบดูตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ มันสนุกมากเลยอะ เป็นการ์ตูนที่ดูแล้ว มีความรู้สึกหลายๆอย่าง สนุก ทะลึ่ง ตึงตัง ทะเลน มัน ชอบตั้งแต่ที่โงกุลไปส่งนมอะ ผมเคยมีความคิดว่าอยากจะทำธุรกิจส่งนมนะ แบบโงกุลเนี่ยแหละ ตอนเด็กๆอะที่ผู้เฒ่าเต่าใช่ไหม ที่สั่งให้โงกุลไปส่งนมอะครับ <chuckles> ความคิดเด็กๆนะครับ แต่มันก็ เอ้ย สนุกดีนะ เอานมไปส่ง แล้วก็ได้เงินเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ฝึกวิชา มันคือความฝันเลยนะครับ คุณอย่าดูถูกความฝันของเด็กนะ ความฝันของเด็กเนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก ความฝันเล็กๆน้อยๆมันเป็นไม้ขีดไฟที่จุดประกาย กองเพลิงเลยนะ ได้เลยอะ แต่ก็นั่นแหละ สำหรับผม ผมทำได้แค่ความฝันไง แต่ว่าพอโตมาก็ยังดูนะ ดูภาคอะไรอะ ภาคที่มันเป็นจอมมารบูใช่ไหม ภาคจอมมารบูสนุกมาก แปลงร่างฟิวชั่น แล้วภาคที่ดีที่สุดสำหรับผม แล้วว่าเป็น The Best ของเรื่อง Dragon Ball เลยก็คือภาค GT ครับ มีความคลาสสิกแล้วก็ได้กลิ่นอายแบบซุปเปอร์ไซย่าที่มันภาพมันไม่ได้สวยนะ แต่มันรู้สึกดูแล้วมันมี power อะ คือถ้าใครเป็นแบบผมเนี่ย คือมันจะเข้าใจเลยว่า เฮ้ย แม่งเท่มาก ภาค GT คือภาคที่ทำมาแล้วประทับใจที่สุด แต่ภาพที่มองว่า เอาไงดีครับ เรื่องพลังแบบเก่งๆเลยก็ต้องเป็นภาคซูเปอร์นะครับ อัตลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นอะเก่งมาก ก็ น้องๆหนูๆที่ไม่เคยดูดราก้อนบอลอะไปหาดูนะ สนุกมาก มันจะเปิดโลกเลยว่า เอ้ย สมัยก่อนอะ รุ่นพ่อเราดูอย่างนี้นะเว้ย ถ้าเห็นใครแบบใส่ชุดแบบ โงกุนอะไรเงี้ย แฟนพันธุ์แท้ครับ อันเมื่อกี้แฟนพันธุ์แท้ แต่ตอนนี้เริ่มจะแฟนพันธุ์ท้อละ จะแบบจะ speed ก็ไม่กล้า กลัว speed ปุ๊บ แล้วได้ แล้วก็ไม่มีช็อตสวยๆเท่ๆ ก็ต้องเปิดไปอย่างเงี้ยแหละครับ ฟิวชั่นไป แล้วก็ถือว่าอัพตัวเบจิต้าไปด้วย เพราะเบจิต้ามันแรง แต่คลิปเนี้ยผมมั่นใจว่า ผมตั้งใจไม่ใช่มั่นใจ ผมตั้งใจว่าผมจะปรับ ให้เร็วๆนะครับ จะได้ไม่น่าเบื่อ ถ้าปรับช้าๆเนี่ย คนดูไปคงเบื่อตาย แต่ถ้าคนที่กินข้าวเพลินๆดูสุ่มหรือฟังผมพูดก็น่าจะสนุกอยู่นะ หรือผมพูดไม่สนุกก็ไม่รู้ <laughs> ก็เพิ่งแคสเกมได้ไม่นานอ่ะเนาะ ก็ต้องอย่างนี้แล้วปะ คลิปนี้อาจจะบ่นถึงข้อด้อยข้อเสียของตัวเอง แต่ว่าคลิปต่อไปอาจจะไม่มีแล้วนะครับ
2,000 years later.
นี่นะครับคุณผู้ชมจาก 100,000 บาท จนเหลือ 2,000 กว่าบาท ใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะถึงความจริงแล้ว ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้ว แต่ไม่ใกล้เลยนะครับ เป้าหมายของเรา โอ้ my god เหลือแค่อีก 4 ครั้ง มาดูกันว่าเราจะทำได้ไหม จะมาไหม โอ้โห เดี๋ยวผมขายก่อน อัพก่อน อัพก่อน เหลือนิดเดียว ผมว่าต้องมา เฮ้ย มา ลุ้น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  ลุ้นนะครับว่าจะได้ไหม อีกสองครั้งเท่านั้น มา ครั้งสุดท้าย มาดูกัน หรือว่า เฮ้ย เฮ้ย มาไหม มาไหม นั่นแหละครับ นี่นะครับ สภาพทีมเราก็จะเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ คือผมสุ่มไม่ได้ครับ 100,000 บาทนี้ เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย เป็นครั้งเดียวไม่มีอีกครั้งแล้ว ผมเหนื่อยมากๆเลยกับการสุ่ม ผมว่ามันหายากอะ ก็ <laughs> วันนี้ผมก็พอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่อยากลองก็มาลองกันได้นะ นั่นไงมียูจิด้วยนะครับ จากมหาเวทผนึกมารนี่เดี๋ยวมาเปิดให้ดู เดินมาให้ดูนะครับ มีหลายๆเกมเลยนะครับ ที่ทุกคนชื่นชอบก็มาลองเล่นกันดูนะ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับ ชมรมคนลิ้นพัน